สุดนี้วันที่ 26 มกราคมนะคะเขามีการจัดการประชุมสุดยอดผู้นำและผู้แทนกลุ่มประเทศพันธมิตรแปซิฟิกครั้งที่ 16 โดยครั้งนี้รัฐบาลโคลัมเบียเนี่ยเป็นเจ้าภาพ ล่าสุดนี้ค่ะรัฐบาลสิงคโปร์นะคะลงนามความตกลงการค้าเสรีกับกลุ่มประเทศพันธมิตรแปซิฟิกที่ประกอบไปด้วยโคลัมเบีย เม็กซิโก เปรู และก็ชิลีนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าความตกลงการค้าเสรีกับสิงคโปร์ฉบับนี้เนี่ยจะเป็นความร่วมมือกันด้านพลังงานโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล และก็อุตสาหกรรมอาหารรวมไปถึงการขนส่งทางเรือ และโลจิสติกทางเรือด้วย รัฐมนตรีพาณิชย์โคลัมเบียค่ะมาริอาซิมินาบอกว่าข้อตกลงการค้านี้ฉบับใหม่ระหว่างสิงคโปร์กับพันธมิตรแปซิฟิกเขากำลังบรรลุวิสัยทัศน์การเข้าใกล้ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกมากขึ้น รวมไปถึงปรับปรุงความสัมพันธ์ทางการค้า ดึงดูดการลงทุน เพิ่มการเข้าถึงถึงตลาดสินค้า แล้วก็การขับเคลื่อนเข้าถึงของผู้ให้บริการไปหลากหลายภาคส่วนด้วยขณะที่นายกลีเซียนลุงของสิงคโปร์นะคะก็บอกว่านี่เป็นช่วงเวลาสำคัญในความเป็นหุ้นส่วนของสิงคโปร์กับกลุ่มพันธมิตรแปซิฟิกและข้อตกลงฉบับนี้จะสร้างความเป็นสถาบันและเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ จากสภานิติบัญญัติของชาติสมาชิกกลุ่มพันธมิตรแปซิฟิกเนี่ยเขาบอกว่าต้องมีการให้สัตยาบันข้อตกลง ซึ่งจะมีผลบังคับเมื่อรัฐสภาอย่างน้อย2ประเทศให้สัตยาบันค่ะ
การประชุมครั้งนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีสักขีพยานเป็นระดับผู้นำของแต่ละชาตินะฮะไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีอีวานดูเก้ของโคลัมเบียหรือว่าประธานาธิบดีเปโตรกัสติโยของเปรูประธานาธิบดีกิเยโมลัสโซของเอกวาดอร์แล้วก็ยังมีประธานาธิบดีเซบาสเตียบีเรยาของชิลีรวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของ ที่ชื่อว่าโรเกลิโอมารามิเรสนะครับของเม็กซิโกนั้นเนี่ยร่วมเป็นสักขีพยานนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้าห้ามพลาดมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะครับล่าสุดนั้นนักวิทยาศาสตร์ในออสเตรเลียนั้นไปค้นพบวัตถุหมุนแปลกๆปริศนาในทางช้างเผือกนะครับแค่วัตถุเนี่ยก็ว่าปริศนาแล้วนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าวัตถุนี้มันปล่อยคลื่นวิทยุออกมาทุก18นาทีจุด8
ค่ะ
18.8 นาที
อืม
นะฮะคือยังไม่ถึง19นาที
ค่ะ
ก็จะปล่อยเป็นจังหวะเป็นจังหวะแบบนี้กำลังค้นหากันอยู่ว่ามันคืออะไรกันแน่เดี๋ยวมาตามต่อช่วงหน้าครับ
โอ้ ค่ะ